ฮัลโหลซิน เฮ้ยโอ้ร้านนั้นไม่เอาร้านนั้นไม่อร่อยอ่ะพี่มีร้านหนึ่งร้านนั้นเด็ดมากเลยนะเดี๋ยวพี่แนะนำให้นะโอเคเดี๋ยวพี่กำลังไปโอเคนะ
ไปเบน ไปไหนวะ
ไปกินข้าวอ่ะ
เฮ้ยไปด้วยดิ
เฮ้ย มันยังไม่อิ่มอีกเหรอวะเนี่ยมึงกินลูกมะละกอลูกเบ้อเร่อเบ้อเทิ่มเลยมึงทำไมยังกินไม่อิ่มวะเนี่ย
แตงโมเฮ้ยกูแค่เรียกน้ำย่อยเว้ยเฮ้ยมึงก็เรียกน้ำย่อยหน่อยดิอ่ะ
อ๋อ
กูไปด้วยนะ
กินได้เหรอ ลูกมะละกอนะ
ไปอันนี้ใส่พันใหม่ อร่อยไหม
ได้อยู่ เฮ้ยป๊อป มือถือใครตกอยู่ตรงนั้นวะ โอ้ iPhone 15 Pro Max ซะด้วยโอ้รุ่นนี้แพงมากเลยนะสมัยกูอยู่อเมริกากูก็ใช้รุ่นนี้แหละแพงจริงเฮ้ยกูว่ามึงรีบใส่กระเป๋าดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของเครื่องมาเห็นมันจะซวยนะเว้ย เฮ้ยป๊อปกูว่าเราปลอดภัยไว้ก่อนเราไปซื้อกับข้าวไปกินบ้านมึงดีกว่าไหม เผื่อเจ้าของเครื่องเขามาแถวนี้มาตามหานี่อดเลยนุ้ยถ้าเขาเห็นน่ะอดเลย
จริงด้วยว่ะ
ไปซื้อกับข้าวไปกินบ้านมึง
งั้น มึงเอาเงินนี้ไปซื้อกับข้าวด้วยเดี๋ยวกูไปรอที่บ้านกูเอา
จะบ้าเลยป๊อปเงินแค่นี้จะไปพออะไรวะนี่ซื้อผัก2 กิโลก็หมดแล้วเนี่ย
งั้นเอาไปหมดกระเป๋านี่เลย
นี่โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านมึงนะ
กูไปรอที่บ้านนะ
โอเค เฮ้ยป๊อป มึงรีบเอาโทรศัพท์ออกมาแบ่งกันได้เลยเว้ย
ไอ้เบนซ์ไอ้โง่มันจะแบ่งยังไงวะ จะให้หั่นครึ่งยังไง อีกอย่างนะมือถือเครื่องนี้ จะขายได้ราคาหรือเปล่าก็ไม่รู้ งั้นเอางี้ อาหารมื้อเนี้ยกูเลี้ยงใช่ไหมล่ะ งั้นมือถือเครื่องเนี้ยกูขอแล้วกัน
เฮ้ยจะบ้าเหรอวะไอ้ป๊อต กับข้าวมื้อเนี้ยมึงก็กินด้วยกันกับพวกกูหรือเปล่าวะฮะ แล้วอีกอย่างอะนะกระเป๋ามึงก็มีแค่ไม่กี่บาทเองอะไม่กี่ร้อยเอง แต่เครื่องมือถือเครื่องเนี้ยถ้าเอาไปขายเนี่ยมันน่าจะได้เป็นหมื่นเลยนะเว้ยเอาออกมา บ้าเปล่าเลี้ยงข้าวแล้วจะจบเลยออกมา
โอ้ยจอแตกซะด้วย ขายได้ถึงหมื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเช็คราคา โอ้ย มือถือกูหายไปไหนวะ ซิน โทรเข้าเครื่องพี่หน่อยดิ
ได้สิ
เอาเฮ้ย สรุปนี่มือถือกูนี่หว่า
อ้าวเลอเฮ้ยแล้วมันไปตกอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ เฮ้ย
นั่นดิ
โอ้
ไปตกอยู่นั่นได้ไงวะ
เป็นไปได้ไงวะ
แล้วเคสหายไปไหนวะเนี่ย
พี่ป๊อปเมื่อกี้ฉันเก็บเคสมือถือได้อันนึงอะไม่รู้ว่าใช่ของพี่หรือเปล่า
เฮ้ย ใช่นี่มันเคสของพี่
เฮ้ยป๊อป เฮ้ยวันนี้แต่งตัวหล่อเชียวนะไปไหนมาวะ
มึงไม่ต้องมาทำเป็นชมกูเลย เรื่องเมื่อวานที่มึงสองคนหลอกกูอ่ะกูยังจำได้นะเว้ย
แม่ป๊อปมึงก็อย่าคิดเล็กคิดน้อยดิวะ อาทิตย์หนึ่งมึงมา collab กับช่องกูเนี่ยมึงก็ให้กูเป็นคนแกล้งมึงบ้างดิวะป๊อปโอ้โหอะไรเนี่ย
เออ แล้วนี่ มีธุระอะไรกับกูเปล่า
อ๋อคืองี้เว้ย คือเพื่อนกูเนี่ยเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเว้ยคนเนี้ยสวยมากเลยนะเว้ย มึงสนใจเปล่าวะเดี๋ยวกูแนะนำให้มึงรู้จัก
เฮ้ย เอาดิเมื่อไหร่ดีอะ
ตอนนี้เลย งั้นเดี๋ยวกูขอถ่ายรูปมึงส่งไปให้มันดูก่อนนะ เฮ้ย กูรีบจนกูลืมเอาโทรศัพท์กูมาเลยเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยซิงมึงเอาโทรศัพท์มาเปล่าวะเดี๋ยวกูถ่ายรูปป๊อปหน่อย
อุ้ยกูก็ไม่ได้เอามือถือมา
อ้าวแล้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 ว
เฮ้ย นี่เป็นแผนของมึงสองคนเปล่าวะฮะ
โอ้ยป๊อปมึงเห็นกูเป็นคนแบบนั้นหรือกูถาม
เออมึงอะคนแบบนั้นแหละ
โอ้ แล้วแต่นะเว้ยเออก็แล้วแต่นะไปเถอะ
เออเดี๋ยว เออ เอาโทรศัพท์กูถ่ายก็ได้
เออนี่สวยมากเลยนะกลับมาจากนู่นอเมริกา
กูยืนนี่นะตรงนี้วิวดี
ได้ได้ได้ ให้ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกเป็นมั้ง โอเคนะ โอเคเฮ้ยขยับนิดนึง โอเคเฮ้ยวิวสวยนะแต่ เฮ้ยแต่มึงถือของแบบนี้มันดูไม่สวยว่ะเฮ้ยซิงมึงช่วยมันถือของหน่อยดิ
ได้ดิ มากูช่วยเอง
เอานะ โอเค1 2 3แชะ ขยับหน่อยขยับซ้ายนิดนึง1 2 3แชะ ดูนะ ขยับขยับเออ1 2 3แชะเออเฮ้ยดีว่ะดีเออสวยมากเลยว่ะเออปุ๊บ ปิ๊ดโอเคเฮ้ย มึงรอฟังข่าวดีจากกูนะเว้ยเดี๋ยวกูไปก่อนเดี๋ยวกูส่งให้มันก่อนนะโอเคนะเจอกัน
เออจริงๆแล้วไอ้เบนซ์ก็เป็นเพื่อนที่ดีนี่ว่ะ เอาเฮ้ยมือถือกูสิเอาเฮ้ยของกู ปะโถเอ้ยเสียท่ามันจนได้จมูกโต เออช่างมันให้กูโง่บ้างก็ได้ปกติมึงโง่บ่อยแล้ว